สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า ช่องของการอ่านพลังงานหน้าไพ่เพื่อให้ข้อคิดเพื่อเป็น guideline หรือแม้กระทั่งจะรับชมเพื่อความบันเทิง ให้คุณรับไว้แต่พลังงานที่ดีเป็นพลังงานด้านบวกไปเท่านั้นนะคะ สิ่งใดที่คุณฟังแล้วไม่ตรงกับชีวิตคุณไม่ถูกใจคุณไม่รับนะ เพราะนี่คือคลิปแรนดอมไม่ใช่พลังงานส่วนตัวหรือว่าดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คลิปแรนดอมคือพลังงานรวมพลังงานสุ่มเท่านั้น อินได้นะคะ แต่จะต้องอยู่บนหลักความเป็นจริงของชีวิตคุณนะ ผู้อ่านจะย้ำให้เราอยู่บนความเป็นจริงของชีวิตของแต่ละท่านเท่านั้นนะคะ มา สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าอิทธิพลในความเป็นตัวคุณ ที่กำลังบาดใจคนที่รู้สึกอิจฉาคุณอยู่ อิทธิพลด้านใดคะ ในความเป็นตัวคุณ บุคลิกของคุณ ลักษณะของคุณ การใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณอะมันกำลังไปบาดใจคนที่มีความรู้สึกลึกๆนะ ในใจที่แบบว่าริษยาอิจฉาคุณอะแต่ไม่แสดงออก วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูกันนะคะ วันนี้ผู้อ่านใช้ไพ่ deck นี้นะคะ Astromatrix Astromatrix มา ขอดูพลังงานของคุณก่อนดีกว่าค่ะ มา ต้องดูความเป็นตัวคุณก่อนนะ ขอดูพลังงานของท่าน ของท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้เลยค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ ผู้อ่านอาจจะ เอ่อ คือเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะคะ เสียงหรือว่าอะไรใดๆอาจจะฟังดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะ แต่จะพยายามทำคลิป ให้ได้เป็นปกตินะคะ อย่างที่เคยบอกไว้นะ ถ้ามีเวลาว่างผู้อ่านก็จะพยายามลงคลิปให้สม่ำเสมอที่สุดนะคะ ขอดูพลังงานของคุณที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ด้วยค่ะ มา ขอดูพลังงานคุณสิบใบ คุณพระ คุณขึ้นสเตรนน่ะ คุณเป็นชาวราศีสิงห์หรือเปล่าคะ คุณเป็นฟิลผู้นำนะ ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะ อยู่ในสายงานใดนะ Six of Wands เอ่อ ตามหน้าไพ่เนี่ย คุณเป็นชาวธาตุไฟหรือเปล่าคะ คุณน่าจะรับราชการหรือเป็น พนักงานประจำค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำอะไรอย่างเงี้ย รัฐวิสาหกิจก็ได้นะ อยู่ในองค์กรที่ มีระดับ มีชื่อเสียงนะ Seven of Cups คุณเป็นชาวธาตุน้ำได้นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ในตัวคุณสูงนะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือเปล่านะ โอ้โห Ace of Wands คุณเป็นคนที่ฉลาดมาก ถ้าในเวลานี้นะคะ คุณคิดจะศึกษาต่อหรือแม้กระทั่งจะทำงานเพิ่มเติมจากงานประจำที่คุณทำอยู่ คุณลงมือได้เลยนะ อย่าคิดอย่างเดียวนะสำเร็จนะคะ ขึ้นพลังงานหนึ่งไม้นะ เป็นชาวธาตุดิน เป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริงของชีวิตนะ เป็นคนที่อยู่กับ คุณเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวมีอยู่อะไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะมีมากหรือน้อยแค่ไหนนะ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบว่า คุณคุณเข้าใจคำว่าพอดี พอดีของคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่มีเงินมากนะ แต่คุณก็ไม่ได้ทำตัวหรือว่าแสดงออกอะไรใด ๆ ให้คนอื่นมีความรู้สึกว่าโอเวอร์ค่ะ อ่า คุณใช้ชีวิตอยู่บนความพอดีของคุณน่ะ เป็นเป็นชีวิตที่แบบ ชีวิตอย่างคุณนะหายากนะ คือมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากนะ อย่างที่พูดนะคะ แต่จะเป็นคนที่ทำตัวธรรมดา ธรรมดาในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเซอร์ซะจนแบบดูไม่มีกาลเทศะ คุณจะเป็นคนที่อยู่บนความพอดีอะค่ะ ใช้คำนี้แล้วกัน <laughs> มีมากแต่ทำตัวปกติอะไรอย่างเงี้ย พลังงานในตัวคุณนะ หรือคุณอาจจะยังมีไม่มาก แต่คุณก็ใช้ชีวิตแบบสมถะไปเรื่อยๆของคุณนะคะ แต่คุณไม่ลำบากอะชีวิตคุณอะอ่า อยู่บนความแบบ พอดีของคุณ รู้จักกิน รู้จักใช้อะไรใดๆ อืม Three of Pentacles คุณค้าขายคุณก็ดีนะ ถ้าคุณจะทำนะ คือบุคลิกอย่างคุณเนี่ย เป็นคนที่มีความรอบคอบอะค่ะ เป็นคนที่มองชีวิตบนหลักความเป็นจริง เป็นคนที่อยู่กับ อย่างที่บอกอะอยู่บนความพอดี อยู่กับสิ่งที่ตัวมีอยู่อะพลังงานในตัวคุณ โอ้โห The Hierophant คุณเป็นชาวราศีพฤษภได้นะ คุณเป็นคนมีความรู้นะ ถ้าคุณเป็นสายนักปฏิบัติเนี่ย คุณสอนคนอื่นได้ไปในพลังงานที่ดีนะคะครูบาอาจารย์ก็เด่นนะ โอ้โห Eight of Pentacles เป็นคนมีฝีมือ เป็นคนมีทักษะเฉพาะด้านในสาขาอาชีพที่คุณทำอยู่ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะทำอะไรนะ เป็นคนที่คนอื่นพยายามจะทำอย่างคุณอะพยายามจะเลียนแบบ พยายามจะเอ่อดูคุณเป็นแบบอย่าง คนเหล่านั้นก็ทำได้นะ แต่มันได้ไม่ดีเท่าคุณ อ่า ความสามารถเฉพาะตัวของคุณสูงนะ Knight of Wands อืม ค่อนข้างเป็นคนมี power นะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่นะ แต่แต่ความกระตือรือร้นในตัวคุณนะมันสูง พลังงานชาวธาตุไฟมาแรงนะคะ พลังงานในตัวคุณนะ โอ้โห The Hanged One คุณเป็นคนที่เซนส์แรง คุณมี The Hanged One คุณมี The Hierophant คุณเป็นคนเซนส์แรง แรงมาก คุณเป็น feel แบบ เอ่อผู้อ่านไพ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ นักพยากรณ์ได้นะ คุณเป็นคนที่สังหรณ์อะไรแม่นอะคุณเป็นคนที่อ่านคนออกนะ คุณเป็นคนที่มองคนทะลุเลยแหละ คุณรู้ว่า ใครดีกับคุณจริงแค่ไหนใครใส่หน้ากากอ่า คุณดูออกอะ ถึงถึงคนเหล่านั้นจะพยายามปกปิดซ่อนเร้นอะไรใดๆนะ แต่ด้วยความที่คุณมีทั้ง The Hanged One แล้วก็ The Hierophant ในตัวเนี่ย คุณเป็นคนที่มีด้านขาวเยอะมากนะ แต่การแสดงออกภายนอกของคุณ คุณอาจจะดูเป็นคนดุ ทำไมผู้อ่านอ่านอย่างนั้นไพ่ใบแรกของคุณขึ้น The Strength เนี่ย คุณเป็นคนที่ดุนะ เป็นคนหน้านิ่งมาก คุณเป็นคนไม่ค่อยยิ้ม แต่คุณไม่ใช่คนร้ายนะ คุณดุจริงแต่คุณไม่ร้ายนะ คุณจะร้ายกับคนที่ สัญชาตญาณคุณมันบอกแล้วว่าคนคนนี้ไม่โอเค คนที่ไม่ดีกับคุณจริงๆอ่ะ ถึงจะโดนด้านด้านร้ายของคุณอ่ะ ด้วยความที่คุณมี The Hierophant เนี่ย คุณเป็นคนมีเมตตานะคะ คุณชอบทำบุญนะ คุณเป็น feel ผู้ให้นะ ให้ความรู้อย่างเงี้ย ให้อะไรก็ได้ที่คุณสามารถให้ได้อะ แม้กระทั่ง feel ของคนที่ชอบช่วยชีวิตคนอื่นเงี้ย เป็นเป็น feel แบบ ทำนักสังคมสงเคราะห์อย่างนี้ก็ได้นะ ในตัวคุณอะ คือพลังงานอย่างเงี้ยผู้อ่านมองนะ คุณให้ได้แม้กระทั่งแบบว่า ให้ชีวิตคนอื่นอะคำว่าให้ชีวิตให้ยังไง บริจาคเลือด บริจาคอวัยวะอย่างเงี้ย บริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่อย่างเงี้ย คุณทำได้เลยนะ ถ้าคุณอยากทำคุณคุณเป็นคนจิตใจดีอะค่ะ บุคลิกอย่างคุณอะคุณเป็นคนมีความรู้นะ ต่อให้ชีวิตจริง คุณอาจจะไม่ได้เรียนสูงอะ แต่ความรู้อะคุณเป็นคนสามารถเรียนรู้ได้ตลอด ต่อยอดได้ตลอด ความรู้คุณไม่ได้ fix อยู่แค่ในรั้วมหาลัย ความรู้คุณมันอยู่ทุกที่ คุณสามารถขวนขวายเท่าที่คุณอยากจะรู้อะ อืม เป็นพลังงานด้านดี คุณเป็นคนที่มีทุกด้าน พระเดชพระคุณมี เมตตากรุณามี ดุ ใจเย็น มี มีครบ คือในด้านของความสามารถในหน้าที่การงานอะ เทียบคุณไม่ได้เลยเอาจริง คนที่รู้สึกว่าคุณแบบ ผู้อ่านรู้สึกอย่างนี้นะ คือด้วยความที่คุณอะครบเครื่องอะค่ะ ครบเครื่องจริงๆ คุณมีในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะไม่สามารถที่จะมีได้ ถามว่าไม่สามารถจะมีได้ได้ยังไง คือคุณมีพลังงานครบทุกด้านในตัว คุณเป็นคนมีเมตตา คุณเป็นคน อย่างที่บอกให้ดุก็ได้ให้โหดก็ได้อะสายอาชีพคุณทำได้หมดนะ ผู้อ่านจะไม่ลง detail เพราะมันเยอะ ผู้อ่านจะพูดบุคลิกลักษณะคุณเลย เพราะว่า คุณเป็นคนที่รู้แต่ไม่ชอบอวดรู้ เนี่ยไพ่ใบนี้มันฟ้อง เนี่ยเป็นคนที่แบบ The Hanged One Deck เนี่ยสวยนะคะ เอาจริงจริงๆพลังงาน The Hangman เนี่ยมันจะเป็นเป็นไพ่ของคนที่แบบว่า เหมือนต้องทนอยู่อะกับอะไรที่ตัวเองไม่โอเค แต่แต่ด้วยความที่ยังทำอะไรไม่ได้ feel คำว่าทนอยู่เนี่ยสามถึงห้าปีใช่นะในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความรู้สึกเรื่องหัวใจ พลังงานอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรัก จะเป็น feel ของคนที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นสื่อกลาง เพื่อที่จะทำเพื่อสังคม เพื่อที่จะทำเพื่อคนหมู่มาก เป็น feel ของผู้ให้ ฉะนั้นผู้ให้เนี่ยมักจะไม่ค่อยได้รับ เกิดมาเพื่อให้จริงๆชีวิตคุณให้ได้ทุกอย่างอะพลังงานอย่างที่บอกให้ได้แม้แม้กระทั่งชีวิตอะค่ะคำว่าให้ชีวิตก็บริจาคเลือดเงี้ย คุณทำได้นะ แล้วผู้อ่านก็มั่นใจว่าคุณทำด้วย กุศลแรงนะ ตัวคุณเนี่ยคือเกิดมาอยู่เหนือค่ะ แต่คุณเป็นคนไม่ชอบอวด เป็น feel ของคนชอบปิดทองหลังพระทำบุญแต่ไม่ชอบโชว์ทำแล้วคุณก็จะรู้สึกมีความสุขในใจของคุณอ่ะอ่าขอขอให้ได้ช่วยด้านไหนก็ได้ บริจาคหนังสือบริจาคเสื้อผ้าอะไรที่คุณไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ คุณเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ตลอดอ่ะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวคุณที่คุณยังต้อง support ดูแล คุณแม่คุณพ่อญาติพี่น้องคุณอ่ะ ถ้าคุณไม่มีครอบครัวนะ ถ้าคุณเป็นคนมีมีลูกติดเนี่ย คุณก็จะค่อนข้าง คุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากแต่ไม่แสดงออก อ่า ใช้คำนี้ดีกว่า จะไม่แสดงออกในด้านของความหวานหวานนะคะ ให้คนอื่นรับรู้ว่าแต่รักนะห่วง ห่วงอยู่ลึกๆ คอยดูคอยสอน คุณจะเป็น feel ของคนที่ให้ให้คนเหล่านั้นอะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตเอ่อด้วยตัวเองเป็นหลัก พึ่งตัวเองให้ได้ คุณคุณคุณเป็นคนที่แบบว่าสอน เอ่อสอนไปด้วยแล้วก็ให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณน่ะ ได้ลงมือทำไปด้วย จะไม่ใช่ feel ของคนที่ประคบประหงมอะค่ะ ทั้งๆที่คุณทำได้แต่คุณจะไม่ทำเพราะอะไรเพราะคุณมีความรู้สึกว่า ถ้าถ้าเราสอนเขาแบบนั้นน่ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาแบบนั้น เขาก็จะเป็นคนที่พึ่งตัวเองไม่ได้เลย ต้องคอยแต่ให้คนอื่นมาช่วยเงี้ยมันไม่ใช่ไงชีวิตจริงคนเรามันต้องยืนด้วยตัวเราเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณจะสอนสอนแบบนี้ สอนแบบให้ทำด้วยตัวเองอ่ะ จะจะผิดหวังจะเสียใจจะอะไรก็ช่าง แต่จะต้องให้ได้ลุยด้วยตัวเอง อันนี้คือคือการสอนด้านดีของคุณนะ สอนในการดำรงชีวิตบนความเป็นจริงอ่ะ เพราะถ้าวันหนึ่งไม่มีคุณอยู่อะไรใดๆเนี่ยเอ่อบุคคลรุ่นหลังจะต้องไปต่อได้ จะต้องยืนได้ด้วยตัวเองทั้งๆที่ไม่มีคุณ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็น feel อย่างเงี้ย ซึ่งมันหายาก ซึ่งมันหายาก คนเราส่วนใหญ่ทำดีก็มักจะอวดจะโชว์ แล้วสมัยนี้โซเชียลมันเยอะ อ่า ก็ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดนะ แต่นี่คือแค่ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดู แต่คุณน่ะจะเป็น feel ของคนที่ไม่ชอบอวด ไม่ชอบโชว์ ยกเว้นมีบุคคลอื่นชื่นชมคุณให้คนเหล่านั้นฟัง นั่นแหละ มันเลยเกิดเป็นประเด็นที่ว่า เอออะไรก็คุณ อ่ะ ถ้าบอกว่าในเรื่องการประสบความสำเร็จหน้าที่การงานก็คุณเนี่ยไพ่ขึ้น Six of Wands คุณเป็นคนที่ชีวิตประสบความสำเร็จในระดับของคุณเลยนะ คุณอาจจะบอกว่าฉันก็ธรรมดาก็ธรรมดาของคุณนั่นแหละ แต่คนต่างๆที่เขาเอ่อคนที่เขาอยู่รายล้อมรอบตัวคุณน่ะเขาทำไม่ได้อย่างคุณน่ะเขาทำได้แต่ได้ไม่ดีเท่าคุณน่ะอิจฉาคุณอยู่ลึกๆอ่ะ อาจจะเป็น feel ญาติพี่น้องคุณก็ได้นะ คนใกล้ๆตัวคุณนะคะ เพื่อนฝูงคุณหรือแม้กระทั่ง เอ่อย่านห่างๆคุณอะไรใดๆอย่างเงี้ย แต่ต่อหน้าจะปฏิบัติดีกับคุณนะ แต่ลับหลังไม่ใช่ ขอดูพลังงานคนเหล่านั้นต่อดีกว่าค่ะ มา คุณเป็นคนที่มีครบทุกด้านนะ ให้บรรยายบรรยายไม่หมดอะ เป็นคนที่มีหัวการค้า เป็นคนที่มีหัวเป็นนักวางแผนนักบริหาร เป็นคนที่สามารถลุยทำเองได้ด้วย คือแบบถ้าให้คุณลุยคุณก็ทำได้อะให้คุณ action อะ คุณสามารถโชว์ความสามารถในตัวคุณอะให้คนอื่นได้เห็นแบบ เป็นที่ประจักษ์อะค่ะ พลังงานในตัวคุณอะนะ คุณไม่ได้เรียนสูงแต่ชีวิตคุณประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เขาเรียนมาสูงกว่าคุณอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วคุณคิดดูสิว่าคนที่เขาเรียนมาสูงกว่าคุณอะกับชีวิตไม่ประสบความสำเร็จเท่าคุณอะว่าคุณรู้สึกว่ามันน่าอายไหมคะคุณไม่ได้อายนะ แต่คนเหล่านั้นรู้สึกอายไงเวลาที่มีคนอื่นพูดชื่นชมคุณให้คนเหล่านั้นฟัง ก็เก็บ เก็บสะสมไว้แล้วมันเกิดเป็นปมของคนเหล่านั้นเอง คือไม่คิดจะไปพัฒนาตัวเองมาคิดแต่ว่าทำไมคุณทำได้ ทำไมคุณทำได้ โอ้ทำได้แค่นี้เองอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งๆที่คุณประสบความสำเร็จคือคือพูดแบบ พูดเพื่อให้ตัวเองดูดีกว่าคุณอะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงคนอื่น ๆเขามองเขาเขารู้ออกเขาดูออกเขาเห็นเขาเห็นคนเรามันจะดูนิสัยจากคำพูดก็ได้นะคะ บางทีอะ ซึ่งคุณอะเปอร์เซ็นต์น้อยนะที่คุณจะกล่าวถึงคนอื่นในด้านไม่ดี ยกเว้นว่าคนนั้นมีประเด็นกับคุณ อ่า ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะคุณมี The Hanged One คุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งคุณก็มีอารมณ์โมโหเหมือนกันอ่ะ แต่คุณไม่ใช่คนไปละลานใครไพ่คุณไม่มีไพ่อันธพาลเลยนะไพ่คุณมีแต่โฟกัสเรื่องงานโฟกัสชีวิตตัวเองครอบครัวตัวเองความมั่นคง สิ่งที่คุณอยากทำการเงินของคุณเท่านั้น แล้วก็การศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณต้องการจะรู้ แค่นั้นคุณคุณเป็นไพ่ที่ไม่ได้แบบไปยุ่งวุ่นวายอะไร คุณค่อนข้างเป็นคนห่วงพื้นที่ตัวเองด้วย ขึ้น Four of Pentacles เนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบให้คนอื่นมาลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวยกเว้นว่าคุณจะเปิด เปิดให้เข้ามา เปิดให้รับรู้อะไรใดๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นบุคลิกของคนที่อย่างที่บอกอะ feel รักสันโดษอะคุณเป็นคนรักสันโดษนะ คุณเป็นคนไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนหมู่มากนะ ยกเว้นสายงาน ถ้าเรื่องงานคุณเข้าใจค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่คุณมันเป็นส่วนตัวของคุณ คุณก็จะไม่ให้ใครลุกล้ำเลยผู้อ่านสัมผัสได้พลังงานคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คุณจะสนใจแต่ชีวิตตัวเอง คือพูดง่ายๆคุณเป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอะเอาง่ายๆเลย ตรงตัว อันนี้คือพลังงานของคนที่อิจฉาคุณนะ ขึ้น Six of Swords เป็นคนที่ อยู่ในชีวิตคุณนี่แหละ เป็นคนที่ทำสายอาชีพนะเด่นในด้านเครื่องดื่ม ทำร้านเครื่องดื่ม ขายเครื่องดื่ม ทำร้านอาหาร อาหารทะเลอะไรอย่างนี้ได้นะคะ พลังงานนะ โอ้โห ไพ่ดาบมาสองใบ เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ ที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณอะ Nine of Swords หรือเป็นชาว แอล จี บี ที คิว ได้นะคะ พลังงานเป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณ เป็นคนที่ชีวิตดูแล้วมีความมั่นคง คือคนภายนอกมองเข้ามา มองคนที่อิจฉาคุณอะรู้สึกมีความมั่นคง แต่คนเหล่านี้ไม่มีความมั่นคงในใจ แต่ความมั่นคงภายนอกอะคนอื่นมองว่าเออดูแล้วแบบ เป็นคนมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ คนที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณ ให้คุณไปดูนะ เป็นคนในสายเครือญาติคุณนี่แหละ เกี่ยวพันกับชีวิตคุณล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้พลังงาน เป็น feel คนที่วัยไล่เลี่ยกับคุณ เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เป็นสายญาติพี่น้องคุณ เพื่อนฝูงคุณ หรือแม้กระทั่งเป็น feel ของคนที่อ่อนวัยกว่าคุณ เป็นคนที่มี power กว่าคุณด้วย โอ้โห คนไม่ชอบ คนอิจฉาคุณลึกๆ หลายวัยนะคะ ใช้คำว่าหลายวัยนะ Queen of Wands นี่อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณที่เป็นผู้หญิงได้นะ หรือไม่งั้นก็เป็นเจ้านายในที่ทำงานคุณที่เป็นผู้หญิงนะ ผู้ชายได้ไหมได้ แต่ไพ่ขึ้นผู้หญิงนะคะ อย่างที่ผู้อ่านบรรยายไปเลย คุณมีคนที่รู้สึกอิจฉาอยู่หลายวัยมากหนึ่ง ขอทวนอีกรอบนะคะ เป็นคนที่อยู่ในสายงานคุณ เป็นคนที่อยู่ในสังคมคุณญาติพี่น้องคุณ คนใกล้ตัวคุณทั้งนั้น มีทั้งเป็นญาติผู้ใหญ่คุณ เป็นผู้หญิงนะ แล้วก็มีทั้งอ่อนวัยกว่าคุณ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ส่วนใหญ่พลังงานผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณ เป็น feel คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายผู้ชายก็มีนะ ที่ไม่ชอบคุณอะคุณอาจจะไปเก่งกว่านะผู้อ่านมีความรู้สึก แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในสายค้าขายส่วนตัวเด่นไปในด้านของอาหารทะเล ขายอาหารร้านเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยเด่น เป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณทั้งนั้นเลยที่ไม่ชอบคุณถามว่าไม่ชอบเพราะอะไรคุณเก่งกว่าค่ะ คุณมีความเก่งกว่า แล้วคนพวกนี้นะคนเหล่านี้ใช้ขออนุญาตใช้คำว่าคนเหล่านี้ดีกว่า ต่อหน้าคุณนะ จะทำเหมือนไม่มีอะไร แต่ sense คุณอะมันสัมผัสได้เพราะคุณมี The Hierophant แล้วคุณมี Hanged One คุณเป็นคน sense แรงมาก คนเหล่านี้โกหกคุณไม่ได้ คุณรู้หมด คุณถึงพยายามปลีกตัวออกมา คุณถึงไม่ไม่เสวนา คุณถึงไม่สุงสิงไง คุณถึงเป็นพลังงานสี่เหรียญไง เพราะคุณรู้ว่าคนเหล่านี้ลึกๆแล้วไม่ได้หวังดีกับคุณจริง เป็น feel ของคนที่แบบว่า มือถือสากปากถือศีลอย่างนี้ก็ได้นะ หวังดีกับคุณแต่จริง ๆ ไม่ใช่ประสงค์ร้าย เป็นคนที่ต่อหน้าพูดถึงคุณดี คุยกับคุณดี แต่ลับหลังก็เอาคุณไปนินทา พูดถึงคุณในด้านไม่โอเคอ่ะอ่า ในด้านว่าคุณดูแปลก ดูไม่เหมือนคนอื่น ดูแบบ เป็นคนเอ่อหมกมุ่นคิดมาก แต่สิ่งแต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นพยายามจะเบลมคุณให้คนอื่นมองคุณในแง่ลบอ่ะ มันเข้าตัวของคนที่พูดหมด เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนไม่เคยไปยุ่งเรื่องคนอื่นอย่างที่บอก ยกเว้นว่าคนที่มีประเด็นกับคุณอ่ะ จะมีกรณีกับคุณ มีปากเสียงกับคุณอ่ะอย่างนั้นอ่ะคุณคุณก็แย้งเหมือนกัน คุณก็เถียง คุณก็โต้ในสิ่งที่มันไม่จริง มันไม่ผิดถูกไหมคะ คนเรามีสิทธิ์ปกป้อง protect ตัวเองใช่ไหมแต่ไอ้ไอ้ feel ที่เป็นอะไรที่แบบว่าคุณจะไปหาเรื่องคนอื่นก่อน ไม่มี ไม่ใช่ ผู้อ่านมั่นใจ ไพ่คุณนะมันขึ้นดีมาก ไพ่คุณไม่มีไพ่เสียเลย คนเหล่านี้เชื่อไหมว่าณเวลาเนี้ยที่เราเปิดไพ่อะบางทีคุณฝันเห็นคนเหล่านี้ด้วยนะ ฝันแล้วคุณก็มีความรู้สึกแปลกๆ ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้นึกถึงไม่ได้อะไร แต่อยู่ดีๆ ถึงไม่ฝันนะ อยู่ดีๆ ภาพของคนเหล่านี้มันก็จะแบบเหมือนกับว่ามันมาฉายในสมองคุณเองอะให้คุณรู้เลยนะ เพราะว่าคนเหล่านี้พูดถึงคุณแล้วพูดถึงในด้านไม่ดี ทุกอย่างที่มันจะเป็นสิ่งไม่ดีอะเอาเป็นว่า sense คุณมันสัมผัสได้ทำไม sense คุณสัมผัสได้ คุณมี Hierophant คุณมี Hanged One ถ้าคุณชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะ คือธรรมดาแบบแบบชาวพุทธเราเลยนะ ถ้าพูดพระธรรมพระสงฆ์นั่งสมาธิธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าไปไปมูอะไรแบบแปลกๆนะ คือสายขาวปกติ คุณจะ sense แรงมากแล้ว sense คุณเนี่ยแหละ มันเป็นตัวที่คอยบอกคอยเตือน คอยเป็นเกราะคอยให้สติคอยอะไรใด ๆ กับคุณอะแล้วบางทีเวลาที่คุณแบบว่าอยู่กับตัวเองอะเวลาคุณทำสมาธิอยู่กับตัวเองอะมันจะมีเหมือนมีอะไรมารบกวน คุณก็รู้อีกนะว่ามีคนแบบไม่หวังดีพยายามจะส่งอะไรมาให้คุณนะคุณเป็นคนมี sense ไงเอาพูดตรงๆอ่ะคุณเป็นคนมี sense แล้ว sense คุณอ่ะแรงด้วย sense คุณอ่ะแข็งอ่ะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ต้องเป็น feel ผู้ให้อ่ะ บารมีคุณอ่ะมันมันจะเกิดเวลาคุณคุณทำเรื่องดีๆให้คนอื่น โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เกิดเองโดยไม่รู้ตัวเลยนะ แล้วคุณก็รู้ คุณก็รู้คุณเป็น feel ของคนที่ เกิดมาเพื่อใช้ชีวิต ใช้ชีวิตดำรงชีวิต ให้คนอื่นดูเป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะญาติพี่น้องคุณ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าญาติพี่น้องคุณเนี่ยไม่ค่อยถูกชะตากับคุณเยอะ คุณเป็นอย่างนั้นไหมเพราะว่าไพ่ฝั่งอริเนี่ยห้าใบเนี่ย พลังงานธาตุไม้ขึ้นถึง เออขออภัยค่ะ พลังงานธาตุไฟขึ้นถึงสามใบ พลังงานธาตุลมโอ้โหสองใบญาติพี่น้องคุณ คนใกล้ตัวคุณ คนที่พัวพันในชีวิตคุณไม่สายใดก็สายหนึ่ง ไม่ใช่คนที่ไม่ชอบคุณนะ ไม่ใช่คนไกลตัวคุณเลย เป็นคนใกล้ๆตัวคุณทั้งนั้นน่ะ ให้คุณไปดูเลยนะคะ ว่าจริงหรือเปล่า ถามว่าคุณควรทำอย่างไร ไม่ต้องทำอะไรค่ะ คุณใช้ชีวิตของคุณปกติเลย เพราะว่าโดยปกติชีวิตคุณคุณก็เอ่อคุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานเหมือนกับว่า คุณทำได้ทุกอาชีพนะ แต่งานที่คุณต้องต้องทำประจำมันอาจจะไม่ต้องไปเจอญาติพี่น้องโดยตรง คุณอาจจะเป็น feel ของคนที่นานๆจะได้เจอกัน หรือหรือแบบมีเอ่อโอกาสเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย โดยปกติคงไม่ได้เจอ คือคุณก็ไปดีลงานคุณปกติ กับคนในองค์กรคุณไม่เท่าไหร่นะ แต่กับญาติพี่น้องคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผู้อ่านมองว่าชีวิตคุณน่าจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว คนเหล่านี้ถึงมีความรู้สึกว่า เอ่อ อิจฉาค่ะ ใช้คำว่าอิจฉาได้เลยอะอิจฉาลึกๆในใจนะ แต่แต่ไม่แสดงออกนะ ก็อย่างที่บอกต่อหน้าก็ยิ้มพูดดีเวลาเจอคุณแต่ในใจไม่ใช่ โอ้แบบเป็น feel ประมาณแบบว่า คือในอดีตอาจจะเคยตำหนิ อาจจะเคยด้อยค่าคุณ อาจจะเคย สบประมาทคุณว่าชีวิตคุณอะไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ณเวลาเนี้ยคุณได้พิสูจน์ให้เห็นไงพอวันเวลามันผ่านมันตรงกันข้าม ชีวิตของคนที่เคยว่าคุณอะกลับไม่ประสบความสำเร็จ คือเขาเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้แย่นะ แต่ควรจะมีชีวิตที่มันดีกว่านี้ แต่เปล่าเลยได้แค่นั้น เพราะวิบากกรรมไงคะคนที่ชอบว่าคนอื่นจะเข้าตัวจริงๆนะ ยิ่งเป็นเรื่องจริงแล้วชอบไปพูดถึงคนอื่นในเรื่องลบๆเนี่ย ทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองหรือว่า คือ feel ของคนชอบ นินทากาเลกรรมเหล่านั้นมันจะย้อนเข้าตัวคนพูดนี่เรื่องจริงนะคะ ซึ่งคุณน่ะ คุณก็ยอมรับ คนเรามันต้องมีข้อเสีย แต่คุณพัฒนาไง คุณยอมรับแล้วคุณปรับปรุงไอ้ไอ้ข้อด้อยของตัวเอง แล้วคุณก็พัฒนา คุณก็ต่อยอดความรู้ความสามารถของคุณน่ะ แล้วคุณก็ทำให้ชีวิตคุณน่ะ มันโอเคได้ในระดับหนึ่ง ซึ่ง พอนะเวลาเนี่ย คนเหล่านั้นหันมามองคุณนะเฮ้ย คุณมาได้ คุณทำได้ คุณไปได้เงี้ย ซึ่งคนเหล่านั้นรู้สึกอายตัวเองอะ เพราะเคยว่าคุณไว้ไง เพราะเคยสบประมาทคุณไว้ไง แต่อย่างที่บอกอะค่ะ ต่อหน้าก็พูดดีกับคุณ แต่พอคล้อยหลังก็นินทาคุณอะเอาคุณไปพูดกับบุคคลโน่นนี่นั่นเงี้ย หรือเป็น feel ของบุคคลโน่นนี่นั่นพยายามจะมาปั่นให้คุณกับญาติ พี่น้องคนคนในสายครอบครัวเนี่ย ผิดใจกันระหองระแหงกันอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ คุณถึงเป็น feel ของคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครไง คุณจะสนใจแค่ชีวิตตัวเอง แล้วก็คนที่ เอ่อเป็นสาย สายสัมพันธ์ กับคุณโดยตรง อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ น้องสาวคุณ พี่สาวคุณอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นนะคุณถึงจะสนใจ แต่ถ้าเป็นชีวิตของญาติห่างๆที่แบบว่า ลูกพี่ลูกน้องหรือแบบญาติของญาติอะไรเงี้ยคุณก็จะไม่ค่อยโฟกัสเลย ยกเว้นว่าอะไรที่มันเกี่ยวพันกับคุณอย่างที่บอกอะค่ะ เป็นพลังงานที่ดีนะในตัวคุณ คนอื่นอาจจะมองว่าคุณดูแปลก แต่คุณไม่ใช่คนแปลก คุณเป็นคนที่ คุณเกิดมาเหนือ เกิดมาเหนือกว่า แต่คนเหล่านั้นอ่ะเขาหรือเธอเหล่านั้น กลับมีความรู้สึกว่า ตัวเองอะเหนือกว่าคุณ ก็เลยด้อยค่าคุณ แต่ณเวลาเนี้ย วันเวลาระยะทางพิสูจน์ม้าไงคะ กาลเวลาพิสูจน์คน คุณได้แสดงให้เห็นแล้วว่าศักยภาพในตัวคุณน่ะมันสูง คุณไม่ได้เป็นอย่างที่คนเหล่านั้นเคยด้อยค่าไว้ คุณทำชีวิตคุณให้มันโอเคอะแล้วมีแต่คนพูดถึงคุณในแง่ดีอะ เป็นคนอื่นนะมาพูดอีกที แล้วคนที่เคยด้อยค่าคุณก็รู้สึกอาย ละอายใจไง เพราะเคยสบประมาทคุณไว้เยอะ ก็ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้นะ อิทธิพลในความเป็นคุณที่กำลังบาดใจคนที่อิจฉาคุณอยู่ คุณเก่งครบเครื่องอะค่ะ แล้วแล้วคนที่อิจฉาคุณลึกๆอะก็อย่างที่พูดไปเลยคือว่า ทำไม่ได้อย่างคุณ สบประมาทคุณไว้ด้อยค่าคุณไว้เยอะ ลับหลังคุณก็นินทาคุณไว้เยอะ แต่ทุกอย่างมัน คุณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณน่ะคือตัวจริง คุณน่ะคือของแท้ คุณไม่ใช่คนที่ มีแต่น้ำลาย คุณเป็นคนที่ปฏิบัติทำให้เห็นเลย นี่คือความเก่งความเจ๋งที่คนเหล่านี้ไม่สามารถเลียนแบบคุณได้ แค่ทัศนคติมุมมองในการใช้ชีวิตคนเหล่านี้ก็สู้คุณไม่ได้ละ คุณมาเหนือจริงๆ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเรานะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ